น้องยัง fan meet ที่ไทยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์หนักมากค่ะ สิ่งที่ลิซ่าทำเซอร์ไพรส์หนักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยเรื่องนี้ออกมาก่อนที่จะให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็แอดว่าต้องถามเรื่องนี้นะคะลิซ่าทำสิ่งที่ เป็นคนแรกของคนไทยที่ทำได้อีกแล้ว โอ้โห คือมันตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกเนาะ เป็นคนไทยคนแรกที่ทำได้อีกแล้ว แล้วก็ คงเป็นคนเดียวไปอีกแสนนานเลยนะคะ เพราะว่า VanityFair ค่ะ คือจริงๆก็เป็นนิตยสารมาก่อนนะ ซึ่งแบบโด่งดังระดับโลกมากค่ะ คือเขาฉลอง 31 ปีนะคะ คราวนี้ค่ะเขาก็เลยพาไอคอนของยุคนี้นะคะ รวมไปถึงไอคอนตั้งแต่ยุคแบบ บุกเบิกที่ยังคงมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้ขับเคลื่อนวงการบันเทิงอะไรแบบนี้นะ มาขึ้นปกด้วยกันนะทุกคน ซึ่ง เซนดายาเนี่ยเคยร่วมงานกับน้องอยู่แล้วเนาะ ในบูการีนะคะ แต่ว่ารอบนี้น้องลิสได้ร่วมงานกับคุณแม่นิโคลคิดแมนด้วย โอ้โห คนนี้ยกขึ้นหิ้งเลย คือน้องเนี่ยสุดจริงนะคะ เพราะว่าทุกคนในปกเนี้ย เป็นที่รู้จักแล้วดังมาก ไม่ใช่ดังธรรมดานะคะ ดังชนิดที่ว่ามีอิทธิพลกับโลกใบนี้ด้วยนะ ซึ่งแต่ละคนค่ะ เขาก็จะเอามาทำเป็นพล็อตคุยแบบเก๋ๆเนาะ มายืนเป็นจับคู่บ้าง เป็นเซตกลุ่มบ้าง แล้วก็คุยกันแบบเขาเรียกว่าแซวๆหยอกๆ แล้วก็เน้นความเป็นแบบ nature แบบเป็นธรรมชาติของแต่ละคนก็จะมีหัวเราะ มี pose act เก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งลิสทำได้ดีมาก รอบนี้ค่ะเขาใช้ธีมว่าฮอลลีวูดนะคะ คิดดูค่ะ Hollywood Issue นะคะ ก็คือจะสัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ย 12 คนค่ะ ลงใน magazine ของเขา ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นออนไลน์ด้วยใช่ไหม เฮ้ย น้องลิสอยู่ในหมวดฮอลลีวูดทุกคน เขาก็ยกตัวอย่างนะคะ ว่าอย่างคุณแม่นิโคลคิดแมนเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจะไม่แกล้งว่าแบบยังคงมั่นใจหรือว่ายังคง perfect เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ เพราะว่ายอมรับมากว่าทุกอย่างเนี่ยมันยากขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆชีก็บินสูงมากในวงการฮอลลีวูดนะคะ แต่ก็ยังบอกต่ออีกว่าแต่ยังคงเลือกบทแล้วก็เลือกสคริปต์อยู่ดีนะคะ ในการทำงาน โอ้โห มัดมั่นมาก ส่วนใน part ของน้องลิสนะคะ ทางนี้เขาก็เขียนไว้ว่าจากลิซ่านะคะ เรียกว่าเป็นศิลปินจากวงการ K-pop Blackpink ค่ะ ในไม่ช้าจะเห็นเธอในบทบาทนะ ของซีรีส์ดังระดับโลกอย่าง The White Lotus ด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้ก็คืออวยยศขั้นสุดโปรโมทผลงานกันไปเลย ส่วนเซนดายาค่ะ เขาก็บอกว่าเป็นผู้หญิงที่ให้ในสิ่งที่ทุกคนต้องการในแฟรนไชส์บล็อกบัสเตอร์นะคะ เพราะว่าภาพยนตร์ที่แต่ละเรื่องที่ชีเล่นนะคะ ก็เรียกว่าเรตติ้งพุ่งรายได้ดีมากๆนะ แล้วไหนจะเป็นแฟนสไปเดอร์แมนอีกใช่ไหมทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะ ส่วนคนที่น้องยืนด้วยนะคะ ที่เขาจับคู่ให้เนี่ย ถ้าใครชอบดูซีรีส์เนาะก็น่าจะคุ้นกันดีนะคะ เพราะว่าเขาชื่อกัตวาค่ะ เป็นนักแสดงนะคะจากราวันดานั่นเองค่ะ แล้วก็โด่งดังมากเขาเล่นเรื่องบาร์บี้ใน 2023 นะคะ Sex Education 2019 แล้วก็ Doctor Who ใน 2023 ด้วยค่ะ คือเรียกว่าเป็นอีกคนที่มาจากชีวิตลำบากลำเค็ญเลยนะแล้วก็ก้าวมาสู่การเป็นนักแสดง แล้วก็กราฟพุ่งปี๊ดเลยด้วยความสามารถนะคะ ถ้ามองในมุมของเขาเรียกว่าเหมือนพลุอ่ะ คือดังแล้วก็โดดเด่นมากๆด้วยฝีมือของตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ทั้งสองคนนี้มีเหมือนกันแล้วก็ความบักบั่นด้วยนะคะ และที่เหมือนกันอีกเรื่องก็คือเป็นจอมทำสถิตินั่นเองค่ะ อย่างกัตวาเนี่ยเขาเป็นนักแสดงชาวแอฟริกันคนแรกนะคะ ที่ได้เล่นบทนำในหลาย ๆ เรื่องเลยก็อย่างที่รู้ว่าการยอมรับของคนผิวสีในฮอลลีวูดนั้นยากมาก ส่วนน้องลิสของเราค่ะ ก็ทุบทุกสถิตินะคะ ในความเป็นคนไทยเนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำได้อยู่แล้วนะคะ แต่ในความเป็นเอเชียเนี่ยก็ยังเป็นคนเดียวอีกด้วยซ้ำนะคะที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็ได้ Guinness World แบบนับไม่ถ้วน แล้วก็ยังสถิตินู่นนี่นั้นอีกนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจับคู่กันนะคะ ส่วนท่อนช็อตที่ยืนคู่กันนะคะ น้องลิสก็บอกว่าประมาณว่าไหนลองโพสแบบนี้ซินะกตวาเขาก็โพสใหญ่ค่ะเล่นใหญ่เลยนะคะ น้องเราก็เลยขำเออเอออากนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ บนปกก็ยังมีเกรนโพเวลด้วยนะคะ เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อ นักเขียนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าทั้ง 12 คนเนี่ย ยกให้เป็นบุคคลที่กล้าหาญนะคะ ที่กว่าจะก้าวมาสู่จุดนี้ได้ น้องลิสก็สร้างความภาคภูมิใจอีกแล้วในขณะที่ยังอยู่บนผืนแผ่นดินไทยณเวลานี้ด้วยนะคะ โอ้โห ดวงพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดอีกแล้วนะคะ และยังจะมีน้องนะกับอาร์ตทอยอีก มีคลิปออกมาอีก แอดก็ยังไม่ได้ทำนะคะ คือความเคลื่อนไหวน้องเยอะมากนะคะ โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจเนาะ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าใครไม่ไหวก็หลับไปก่อน Good night นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า